วันนี้หวานจะพาไปวาด Abstract Art แบบนี้นะคะ วิธีการง่ายมาก ใครเป็นมือใหม่ทำตามได้แน่นอนค่ะ แล้วหวานจะพาไปดูเว็บที่เราสามารถจะหา Color Palette มาใช้ได้แบบฟรีๆด้วยค่ะ วันนี้หวานใช้หน้ากระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 3,000 คูณ 3,000 พิกเซลนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มวาดนะคะ เดี๋ยวเราไปหาโทนสี Color Palette กันก่อนนะคะ ที่เว็บ coolors.co นะคะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ช่อง YouTube ของหวานนะ เว็บนี้นะคะ คุณสามารถใช้ผ่านหน้าเว็บเขาก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณใช้บ่อยๆ เนี่ยเขาก็มีแอปพลิเคชันให้คุณโหลด สามารถใช้งานได้สะดวกมากเลยค่ะสำหรับหน้าเว็บนะคะ ให้คุณไปที่เมนู Tools มุมขวาบนนะคะ แล้วก็กด Explore Palette ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเว็บก็จะแสดง Color Palette ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ คุณก็สามารถเลือก Color Palette ที่คุณชอบนะคะ แล้วก็เลือกมาใช้งานได้เลยค่ะ สาเหตุที่หวานต้องพาทุกคนมาเลือก Color Palette ก่อนที่จะเริ่มวาด Abstract Art นะคะ เพราะว่างาน Abstract Art เนี่ย ถ้าคุณสามารถคุมโทนสีให้เหมาะสมได้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้งานของคุณสวยขึ้นไปอีกค่ะสำหรับใครที่โหลดแอป Coolors มาใช้นะคะ ก็ให้กด Explore ตรงนี้นะคะ มันก็จะโชว์ Color Palette ขึ้นมาเหมือนกันค่ะ โทนสีก็มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่เดี๋ยวหวานจะเลือกเฉดนี้แล้วกันค่ะ จะเป็นออกแนวแนว Earth Tone นะ กดจุด 3 จุดใต้ Palette แล้วก็กด Open in the Generator ได้เลยค่ะ เราก็จะได้โค้ดสีแต่ละสีที่เราเลือกมานะคะ คุณจะค่อยๆ เอาโค้ดสีนี้ไปใส่ใน Procreate ก็ได้ แต่หวานจะทำการแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ crop เฉพาะส่วนที่หวานต้องการใช้นะ แล้วก็เซฟเป็น photo ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นมาเปิดโปรแกรม Procreate นะคะ แล้วหวานจะไปที่ Color มุมบนขวานะคะ กดขึ้นมา 1 ทีค่ะ ไปที่ Compact นะคะ กดบวกค่ะ แล้วก็กด New from Photo นะคะ เลือกรูปโทนสีที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ใน Color Palette ของเราอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ทีนี้เราก็เลือกใช้สีได้ง่ายมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวาดกันแล้วนะคะ ไปที่ Brush นะคะ วันนี้หวานจะใช้ brush แรกเป็น monoline ก่อนนะคะ จะอยู่ใน Calligraphy นะ เลือกสีจาก palette เมื่อกี้นะคะ ขึ้นมา 1 สีค่ะ เดี๋ยวหวานจะเลือกเป็นสีครีมอ่อนๆก่อนนะคะ แล้วคุณก็วาดโค้งๆ ตรงหัวมุมกระดาษแบบนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมให้จุดแรกและจุดสุดท้ายบรรจบกันนะคะ เราจะได้เทสีได้แบบนี้นะหวาน new layer ใหม่นะคะเผื่อจะต้องกลับมาปรับแก้ไขนะคะ แล้วก็เลือกสีที่ 2 เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ วาดโค้งๆหยักๆตามแบบที่คุณชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เทสีลงไปค่ะ แล้วก็ new layer ใหม่ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะ รอบนี้หวานจะใช้สีออกส้มๆนะคะ งานอาร์ตแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเป๊ะนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบของคุณเลยว่าคุณอยากจะวาดส่วนโค้งเว้าแบบไหน อยากจะจัดวางยังไงนะคะ เอาตามสไตล์ เอาตามที่คุณอยากดีไซน์ได้เลยนะ จริงๆ Object 3 ส่วนแบบนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวหวานอยากให้มัน balance นิดนึงนะ หวานจะเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเป็นสีเขียวนะคะ ตรงนี้นะ โอเค เราได้4ชิ้นแบบนี้มาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปวาดลายเส้นนะคะ New Layer ใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวหวานจะเปลี่ยน brush เป็น Technical Pen จะอยู่ใน Inking นะคะ brush นี้เนี่ยหัว brush มันจะมีความแหลมแล้วเวลาที่เรากดมือลงไปนะคะ มันก็จะมีความหนาที่เพิ่มขึ้นด้วยนิดนึงนะคะ เราปรับหัว brush ไม่ต้องให้มีความหนามากนะคะ หวานปรับอยู่ที่ 25 นะ แล้วก็หวานใช้สี palette เดิมเลยนะคะ โดยที่เส้นที่อยู่บนสีครีมอ่อนๆเนี่ยหวานเลือกใช้สีเขียวนะคะ ลากแบบนี้ได้เลยค่ะคุณสามารถวาดเส้นโค้งแบบนี้ได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ว่าคุณอยากจะวางตรงไหนนะ แค่วาดให้ดู balance กันแล้วก็ไม่รกจนเกินไปนะคะ โอเคสำหรับเส้นนะคะ หวานวาดเท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปวาดใบไม้ตรงมุมขอบภาพนะคะ ให้ภาพมันดูมีอะไรมากขึ้นนะ New Layer ใหม่แล้วเดี๋ยวหวานเลือกสีเขียวเข้มนะคะ ในการวาดนะ เดี๋ยวหวานจะวาดใบไม้ตรงมุมภาพนะคะ เริ่มจากก้านก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็วาดกิ่งแยกออกไปแบบนี้เลยนะคะ งานนี้ไม่ต้องตรงเป๊ะนะคะ เราวาดลายเส้นง่ายๆ สบายๆไปได้เลยนะ เส้นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวหน่อยก็จะดู art ดีนะคะ มันจะทำให้ดูงานมีอะไรขึ้นนะคะ วาดใบไม้ก็วาดกันง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ถ้ายังรู้สึกว่ามันไม่ balance นะคะ ก็เพิ่มกิ่งอีกสักกิ่งหนึ่งนะ โอเค เราได้ใบไม้มามุมนึงแล้วนะคะ ถ้าเราไม่พอใจในตำแหน่งของมันนะคะ เราก็สามารถจับปรับวางบิดหมุนอะไรได้หมดเลยนะ เพราะว่าเราแยก layer ไว้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดอีกมุมนึงกันด้วยนะคะ จะได้ดู balance หน่อยนะ อย่างที่หวานได้บอกไปช่วงแรกของคลิปนะคะ งานแบบนี้นะคะ คุณสามารถวาดได้ตามจินตนาการลายเส้นก็สบายๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป๊ะเลยนะ อย่าเป๊ะนะ เพราะว่าถ้าเป๊ะแล้วเนี่ย รูปแบบนี้ก็จะไม่สวยเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของโทนสีนะ ถ้าคุณเลือกโทนสี Color Palette ที่มันมีความเข้ากันนะคะ งานของคุณเนี่ยก็จะดูสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะงาน Abstract Art ของเรานะคะ คุณสามารถใช้รูปนี้พิมพ์ข้อความตรงกลาง จะเป็นคำคมคำอวยพรอะไรเพื่อส่งไปให้ใครก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีสินค้าที่จะต้องขายทำเป็น sale page นะคะ คุณก็สามารถจะนำสินค้ามาวางตรงกลางนะ แล้วก็เขียน คำโฆษณาของคุณเพื่อใช้ในโซเชียลต่างๆได้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ เอาไปปรับใช้ในการวาดรูปกันนะ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ